สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ KineMaster ก่อนแรกกดเข้าไป KineMaster ตูด กดแล้วก็จะเขียนว่า KineMaster เบาค่ะเบา
โอ้ที
KineMaster แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็กด 16 ก็คือเต็มหน้าจอนะ แล้วเราก็กด media แล้วก็กดวิดีโอที่เราจะทำลงไป อย่างว่าเราจะทำรูปภาพแล้วก็กดข้างล่าง โอเคนะ มวลทั้งหมด แล้วเอารูปตืด ตืด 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 อุ๊ย ลบก่อน ลบให้หมดเลยนะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ลบ เราจะใส่
สวัสดีครับ กราบสวัสดีพรินามพิชันทุกคน
อันนี้ก่อน แล้วก็
เราจะมา
ใส่อันนี้เป็นหน้าปกคลิปนะ
กินกับแบบ
แล้วก็ใส่ รูปภาพ ตืด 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 แล้วก็ มี และมีตืด ตืด เปิด แล้วก็ใส่ ส่วนตรงนี้ ก็ใส่ layer ตืด
เฮ้ย ต้องบอกไปก่อนแล้วจอโชว์
layer แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรนั้นก็ได้ ตูด <laughs> ก็ ตูด ตูด ใส่สีด้วย อยากได้เป็นสีตูด ส้ม โอเค แล้วก็ใส่ขอบ จะให้มันดูชัดขึ้น นี่
พูดดังๆหน่อย
ตูดนะคะ ใส่ตูดแล้วก็มาดูกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
แป๊บเดียว
อุ้ย เราจะมาใส่เพลง อีสเพลง ค้างเพลง ไม่ โอเคเพลงนี้นะคะ โอ้
สวัสดีค่ะ
ยาวมาก โอ้ยาวมาก มันยาวที่สุดในราบโลกเลย โอเค ประมาณนี้ ติด อัดเข้าไปนะคะ แล้วก็อัดตรงนี้กดเริ่ม รวมบิงโก้น่ารัก มาฟัง รวมบิงโก้น่ารัก เออ ได้ แล้วก็คลิกนะ เสร็จแล้ว กดตรงนี้ แล้วก็กด export แล้วก็กดข้าม แล้วก็รอส่งออก ห้ามปิดเครื่อง ห้ามปิด KineMaster แล้วก็ห้ามปิดเครื่องด้วย แล้วก็รออยู่ตรงนี้ อันนี้มันเร็วมาก
อย่าลืม
เสร็จแล้วกดออกได้เลย แล้วก็กดไปที่อัลบั้ม นี่ ใช่ไหม เออ ใช่ อันนี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ตูด บาย